ค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ วิธีการเขียน ผ้าเขียนเทียนเนาะแม่นะคะใช่ไหมคะแล้วก็โดยใช้แบบ ขี้ผึ้งเขียนนะคะ ตัวผ้าก็จะเป็นใยกัญชง เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ ว่าเขามีวิธีการเขียนยังไงนะคะ ของอันนี้จะเป็นการเขียนแบบดั้งเดิมของม้งเลยนะคะ เขาไม่ใช้วิธีการปั๊มเอานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนเทียนของม้งนะคะขั้งแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ตัวผ้ามาแล้วนะคะ เราก็จะต้องใช้ปากกา เคมีใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือว่าปากกาธรรมดาที่เราเขียนหนังสือเนี่ยค่ะ
ปากกาธรรมดาที่เขียนหนังสือเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็จะเขียนลงบนผ้าก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยเสร็จตามลายที่เราต้องการนะคะ เราถึงจะ ไปเขียนเทียนอีกทีใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะนี่ก็เป็นการเตรียมก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำเทียนนะ ตัวน้ำเทียนเนาะ ตัวน้ำเทียนเนาะเวลาเขาจะเขียนเขาต้องมาจุ่มเนาะ จุ่มให้ตัวปากกาของเรามีน้ำเทียนเสร็จแล้วเราถึงจะยกมาเขียนบน ผ้านะคะ ซึ่งก็จะค่อยๆเขียนไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราค่อยๆเขียนนี่มันถึงจะออกลวดลายที่สวยงามนะคะ ตามจินตนาการที่เราวาดไว้บนผ้า ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ค่อยๆทำไปนะคะ คุณแม่แล้วก็อย่าถามว่าสิ่งที่เราเวลาเราทำแบบนี้เราต้องระมัดระวังอะไรบ้างไหมคะ
ระวังเดี๋ยวน้ำเทียนจะหยดไปที่อื่นแล้วก็จะติดที่อื่นจะไม่ได้ลวดลายอย่างที่เราต้องการ
ค่ะงั้นคือเวลาเราทำเราต้องใจเย็นๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนเทียนนะคะของม้งนะคะ ซึ่งก็จะเป็นวิธีแบบดั้งเดิมนะคะ ไม่ใช่วิธีแบบสมัยใหม่ที่เขาปั๊มกันขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้งแรกเนาะที่แบบค่อยๆเขียนลงไปบนผ้านะคะ ก็จะค่อยๆเขียนประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเขียนเสร็จแล้ว อันนี้ก็คือตัวอย่างค่อยๆทำไปเนาะ แต่ตัวนี้คุณแม่คะตัวนี้คือยังไงคะ ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้คือเขียนลวดลายหมดแล้วค่ะพร้อมที่จะเอาไปย้อมสีแล้วค่ะ
เขียน ค่ะอ๋อคือตัวนี้คือเราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะนำไปย้อมสีเนาะ
ค่ะลวดลายจะมีหลายแบบจะมีหลาย ลวดลายค่ะแต่ละลวดลายจะไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะแต่ละลวดลายก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะใช้วิธีการเขียนอย่างเดียวเนาะไม่ได้ใช้วิธีการปั๊มเนาะ
ค่ะใช้วิธีการเขียนอย่างเดียวค่ะ
เขียนอย่างเดียวคือต้องใช้เวลานานขนาดไหนคะถ้าเป็นผืนหนึ่งแบบนี้นะคะ
ถึงแบบนี้ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยค่ะ
เป็นเดือนนะคะ
ค่ะ
ค่ะผ้าเขียนเทียนก็จะใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ปั๊มเนี่ยค่ะก็ต้องใช้เวลานะคะเป็นเดือนเลยค่ะ ซึ่งก็ลวดลายก็สวยงามนะคะ อย่างที่คุณแม่บอกคือจะมีรูปแบบเฉพาะของมันนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ว่าเราจะเขียนออกมาในแนวแบบไหนนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนเทียนนะคะ ของม้งแบบดั้งเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ใช้การปั๊มนะคะ
เขียนขี้ผึ้ง เขียนขี้ผึ้งด้วยลวดลายของม้งนะคะลวดลายดั้งเดิมจริงๆค่ะ คือเราจะใช้ปากกาของเรา คือปากกาของเราอย่างนี้ เล็กๆเราไปจุ่มขี้ผึ้งเราจะเอามาเขียนแต่ละเส้นสองเส้นคือ เราไม่ใช่ว่าปั๊มแล้วก็ทีเดียวได้เยอะๆนะคะ อย่างเสื้อตัวหนึ่งเราก็ต้องใช้เวลาเขียน ก็1 วันก็ได้1 ตัว แต่ถ้าเราจะเอาเป็นดั้งเดิมจริงๆอย่างที่คุณแม่ใส่หรือว่าอย่างที่เป็นแบบนี้ เสื้อตัวหนึ่งเราใช้เวลาเขียน2 อาทิตย์อย่างน้อยนะคะ เราย้อมอีก2 อาทิตย์